สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีธนูนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่า โชคดีอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใน สามสิบ วันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นพลังงานของ Timeless นะคะ ไม่ได้จำกัดช่วงเวลาเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีพลังงานตรงกันแล้วเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็มาลุ้นไปด้วยกันว่าจะมีโชคดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณภายใน สามสิบ วันนี้ อาจจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพ หรือพลังกายพลังใจก็ได้นะคะ พระราชินีถือเหรียญนะคะ พระราชินีถือเหรียญ ความกังวล ความคิดถึง ความน้อยใจ อืม ความกังวล ความคิดถึง ความน้อยใจ หกทูหกเหรียญนะคะ เป็นเกี่ยวกับเหรียญเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆอาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือ ความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แต่ดูในทิศทางแล้วหกเหรียญขึ้นมา อาจจะเป็นในในสิ่งที่เราเนี่ยคิดไปเองนะคะ เราคิดไปเองเนาะ จริงๆแล้วเขามีคนที่มีคนที่แคร์คุณอยู่นะคะ หรือคุณอาจจะกังวลเรื่องของการเงินเยอะไปหน่อย คิดไปเองอะค่ะ The Fool ความเป็นอิสระ อืม บางคนนะคะ ที่ต้องการได้งานน้องๆที่กำลังเพิ่งจบจะมีโอกาสได้งานนะคะ หรือคนที่ต้องการงานใหม่นะคะ มีโอกาสได้งานใหม่ๆนะคะ ได้ที่ใหม่เนาะ สิบเหรียญ อืม ได้งานที่ใหม่ที่ เป็นเหมือนกับ ครอบครัวแล้วกัน แล้วก็ได้เงินเยอะกว่าเดิม อืม ได้งานที่ใหม่ที่เงินเยอะกว่าเดิม หรือบางคนที่ มีมีแนวโน้มที่จะโยกย้ายงานสถานที่ทำงานนะคะ จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะ จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเนาะ สี่ สี่ดาบ การหยุดพักฟื้น การหยุดคิดด้วยเหตุด้วยผล พระราชินีถือเหรียญคุณกังวลไปเอง แต่เมื่อคุณนะคะ พิจารณาหยุดพักอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง พิจารณาด้วยตัวของคุณเองสักพักหนึ่ง คุณจะเห็นทางออกทุกๆสิ่งนะคะ คนที่คุณเคยคิดว่าเขาไม่ดีกับคุณ เขาไม่ได้ดีกับคุณจริงๆนะคะ จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่คอย support อยู่เบื้องหลังของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็การพิจารณาครั้งนี้นะคะ มองว่าคุณจะเห็นมากขึ้นแล้วกัน ว่าใครดีกับคุณจริงๆ ใครที่ร้ายกับคุณหรือว่าดีกับคุณแค่เปลือก บอกเลยว่าในช่วงนี้คุณจะได้เห็นธาตุแท้ของคน อ่ะ คุณจะได้เห็นในทิศทางธาตุแท้ของคนนี่เป็นโชคใหญ่ของคุณนะคะ การที่เราได้เห็นธาตุแท้ของคนนี่คือโชคใหญ่ของเราเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีธนูของเรา การทำนายในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันทรายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ